สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวกฤษราช่วยเทศราชนักศึกษา หกสองสามหนึ่งหนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่งสาม เป็นนักศึกษาสาขารัฐประศาสนศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลา ฝึกประสบการณ์วิชาชีพ ณ องค์การบริหารส่วนตำบลตะเครียะ อำเภอระโนด จังหวัดสงขลา เชิญรับชมและรับฟังได้เลยค่ะ
ประวัติองค์การบริหารส่วนตำบลตะเครียะ ตำบลตะเครียะ คำว่าตำบลตะเครียะมาจาก ตามที่คนเฒ่าคนแก่หรือชุมชนเล่าต่อกันมา เป็นชื่อไม้ยืนต้นชนิดหนึ่ง มีลักษณะเป็นไม้เนื้อแข็ง ลำต้นใหญ่ ใบหนา กว้าง ชื่อว่าต้นเพี้ย และได้แผลงมาเป็นตะเครียะ ตำบลตะเครียะในปัจจุบันนี้ ต้นไม้ชนิดนี้ได้สูญพันธุ์ไปแล้ว ที่ตั้งและอาณาเขต องค์การบริหารส่วนตำบลตะเครียะ อำเภอระโนด จังหวัดสงขลา อยู่ห่างจากที่ว่าการอำเภอระโนดประมาณ สิบสอง กิโลเมตร มีอาณาเขตติดต่อกับพื้นที่ใกล้เคียงดังนี้ ทิศเหนือติดต่อกับอำเภอหัวไทร จังหวัดนครศรีธรรมราช ทิศใต้ติดต่อกับทะเลสาบสงขลา ทิศตะวันออกติดต่อกับองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านใหม่ องค์การบริหารส่วนตำบลแดนสหวน อำเภอระโนด จังหวัดสงขลา ทิศตะวันตกติดต่อกับเขตองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านขาว อำเภอระโนด จังหวัดสงขลา ในเขตพื้นที่ขององค์การบริหารส่วนตำบลตะเครียะ ประกอบด้วย ห้า หมู่บ้านได้แก่ หมู่ที่หนึ่ง บ้านปากบาง หมู่ที่สอง บ้านหนองถ้วย หมู่ที่สาม บ้านปากเหมือง หมู่ที่สี่ บ้านคลองโพ และหมู่ที่ห้า บ้านดอนแบก ปากเหมือง โดยมีนายรัชพลช่วยแท่น เป็นนายกองค์การบริหารส่วนตำบลตะเครียะคนปัจจุบัน วิสัยทัศน์องค์การบริหารส่วนตำบลตะเครียะ เศรษฐกิจแบบพอเพียง วิถีชุมชนเข้มแข็ง การเกษตรแบบยั่งยืน มุ่งมั่นยกระดับคุณภาพชีวิต
ดิฉันฝึกประสบการณ์วิชาชีพ ณ ห้องสำนักปลัด
หน้าที่ภารกิจที่ได้รับมอบหมาย ณ ห้องสำนักปลัด ถ่ายเอกสารหนังสือลับ ลงทะเบียนหนังสือลับ ออกเลขหนังสือลับ หนังสือส่ง ลงทะเบียนบันทึกข้อความ นำแฟ้มเสนอเซ็นเสนอห้องนายก อบต. ติดบอร์ดประชาสัมพันธ์ ทะเบียนคลุมรายชื่ออาสาสมัครท้องถิ่นรักโลก ลงพื้นที่เก็บขยะอันตรายหมู่ที่ หนึ่งถึงห้า ในตำบลตะเครียะ เกียรติบัตรโครงการป้องกันการตั้งครรภ์ในวัยเรียนประจำปีงบประมาณ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก ให้แก่เด็กนักเรียนชั้นมัธยมศึกษา หนึ่งถึงหก โรงเรียนตะเครียะวิทยาคม ทำแผนพับโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืช สแกนเอกสาร ทำป้ายโครงการอาสาสมัครท้องถิ่นรักโลก พิมพ์ระเบียบวาระการประชุม การพิมพ์หนังสือราชการ ทะเบียนคลุมรายชื่ออาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือน สุดท้ายนี้ขอขอบคุณ องค์การบริหารส่วนตำบลตะเครียะ ที่กรุณาให้ดิฉันมาฝึกประสบการณ์วิชาชีพ และขอขอบพระคุณอาจารย์ชนกนาถ ภูลสวัสดิ์ อาจารย์นิเทศ การฝึกประสบการณ์วิชาชีพทางรัฐประศาสนศาสตร์ ผู้ที่คอยให้คำปรึกษา คำแนะนำ การทำงานในการฝึกประสบการณ์วิชาชีพ ตลอด สี่ เดือนจนประสบผลสำเร็จ